สวัสดีครับวันนี้ช่อง Auto Used Car รับซื้อขายและแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกชนิดนะครับ ครับวันนี้ก็จะพามาชม เอ่อ gpx นะครับผม rx หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบ ซีซี นะครับ รถพร้อมขี่นะครับผม สีเดิมแทบทุกชิ้น นะครับมีชิ้น ชิ้นนี้นะครับ เปลี่ยนมา ยางเดิมนะครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เดิมนะครับคาบู โช้คหัวกลับเดิมโรงงานมานะครับผม โช้คหลังเป็นโช้คแก๊ส นะครับโช้คหลังเป็นโช้คแก๊ส โอเคครับเดี๋ยวสตาร์ทนะครับ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับผม เครื่องเงียบดีนะครับ ท่อลั่นๆนะครับผม เดี๋ยวลองขี่ครับ รถขี่ได้ปกตินะครับผม รถใช้งานปกติครับก็ขี่ปกติเลย ก็การขับขี่ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ขับขับปกตินะครับผมขับเหมือนเดิมๆเลย ก็ก็ลั่นนิดนึงนะครับ ช่วงล่างก็โอเคนะครับผมนิ่มดีนะครับ เบรกอยู่นะครับผม สวิตช์ดับตรงนี้นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยสวยๆทรงเท่ๆนี้ครับขี่ในไร่ในสวนรถคันนี้ไม่มีเล่มนะครับผม ตั้งแต่ซื้อรถมาเลยนะครับ เป็น gpx หนึ่งร้อยสี่สิบ เครื่องเดิมๆนะครับ อันนี้ขอเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ตำหนิรถก็จะมีเอ่อ ถังนะครับ มี รอยร้าวนะครับ นี่ครับรอยร้าวนะครับ แต่ว่าไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ก็เติมขี่ได้ปกตินะครับ ก็มีรอยปะมาบ้างนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ยางหลังก็พอใช้ได้นะครับ ตะกุยได้นะครับผม เครื่องแรงมากนะครับ เดินอย่างโหดเลยครับ เสียงเดิน ครับก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ